ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับตอบประโยคที่บอกว่า how are you ที่แบบให้ดู cool กว่า I'm fine thank you and you นะคะ ประโยคนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะคือ I'm good what about you คือฉันสบายดีแล้วคุณล่ะ ประโยคที่สองนะคะคือ not bad ก็ไม่ดีไม่ร้ายอ่ะ ประโยคที่สามค่ะ I'm so so ฉันก็เรื่อยๆนะ ประโยคที่สี่นะคะคือ never been better ที่แปลว่า ไม่เคยรู้สึกดีเท่านี้มาก่อนเลย ประโยคที่ห้านะคะ every day is the better and better ก็ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนะ ประโยคที่หกนะคะคือ fine thanks ที่แบบว่า สบายดีแหละ ขอบคุณนะ ประโยคที่เจ็ดนะคะคือ wonderful ที่แบบว่า เยี่ยมไปเลย it feeling good lesson chairs และนี่คือทั้ง เจ็ด ประโยคนะคะ ที่ได้ list มาในคลิปนี้คือเราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ที่ตอบแทนคำว่า I'm fine thank you and you นะคะ มันจะดู cool ขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนะคะ ที่ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ประโยคที่ห้านะคะ มันลืมอีหลีเดี๋ยวนี้